สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยใสจะมาทำต้มยำปลานิลนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีปลานิลแล้วก็หอมใหญ่ ข่า ผักชี มะเขือเทศ อันนี้เป็นใบโหระพา ต้นหอม หอมบั่ว แล้วก็มะนาว มะนาวเราจะใช้แค่ แว่นเดียวนะคะ เพราะว่าตัวพริกแกงอ่ะเขาจะออกมีความเปรี้ยวนิดนึง พริกแกงพลอยใส่ก็ตำเองค่ะ แล้วก็นมจืดนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ใส่คนอร์ลงไป อันดับสองค่ะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ พริกแกง พริกต้มยำที่ตำไว้ ถ้าอยากจะให้หอมนะคะ คั่วพริกแกงด้วยก็จะดีค่ะ แต่ว่าพลอยใส่อัดคลิปคนเดียว พลอยใส่ไม่สะดวก พลอยใส่ก็ทำแบบนี้ไปเลย แล้วก็รอให้เดือดนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยค่ะ หอมค่ะรอให้น้ำเดือดค่ะนี่ค่ะน้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะค่ะจากนั้นนะคะปิดฝานะคะรอห้านาทีค่ะค่ะครบห้านาทีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ไปใส่จะเติมนมจืดลงไปนะคะ ขอดูก่อนขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลย ใส่มะเขือเทศลงไป พลอยใส่ว่าพลอยใส่จะไม่ใส่มะนาวแล้วค่ะ เพราะพลอยใส่ชิมรสชาติแล้ว มันออกเปรี้ยวๆเรียบร้อยแล้ว ต้นหอม นี่เลยพลอยใส่เป็นคนชอบกิน ให้มันผักไม่ต้องเปื่อยมาก นี่โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ต้มยำปลานิลของเราค่ะ น่าทานมากค่ะ เสร็จแล้ว